วันสองวันนี้เริ่มร้อนแล้วนะ อากาศเปลี่ยนแปลงแล้ว จากฝนตกเย็นมาหน่อย แล้วก็ร้อน นะ ตอนเช้าก็ร้อน แต่ถึงร้อนอย่างไรที่นี่ก็ยังมี ลมโชยๆให้หน่อย ลมพัดเย็นๆ เราก็อยู่กับ ความร้อนความเย็น เป็นธรรมชาติ เรียนรู้ธรรมะ เรียนรู้ธรรมชาติ ถ้ารู้แล้วก็สบายใจ ถ้าไม่รู้ มันก็จะ โลภโกรธหลงเป็นกิเลสตัวสำคัญเข้ามา ก่อกวน กิเลสจำพวกนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับความร้อนความเย็นเนี่ย ตราบใดที่จิตใจมันยังไม่เห็นธรรมนะ แต่ถ้าเห็นธรรมแล้วก็ สบายหน่อยแม้ธรรมชาติจะเปลี่ยนแปลงไปบ้าง นะ ถ้าปล่อยให้อำนาจของ กิเลสทั้งสามกองนี้เข้ามามันก็ปิดกั้น ปิดกั้นทาง แห่งความดี แต่มันเปิดทางแห่งความชั่ว มีภาษิตหลายบทที่พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัส เรื่องของกิเลส รวมย่อๆก็เรียกว่า ถ้าโลภขึ้นมาแล้วก็ไม่เห็นธรรม โกรธขึ้นมาแล้วก็ไม่เห็นธรรม หลง เข้ามาแล้วก็ มืดมนอนธการ สารกิเลสสามกองนี้ มันสามารถแปลสภาพจิตใจ ของคนให้ดีให้เลว ถ้ารู้จักความโลภ รู้จักความโลภว่ามันเป็นโทษมันก็เปิดแสงแห่งธรรมเนี่ย นั่นก็ตรงกันข้ามกับที่ว่าเมื่อโลภเข้าแล้ว มองไม่เห็นธรรม แต่ถ้าลดความโลภได้แล้วก็ธรรมะก็แย้มขึ้นมาหน่อย ปรากฏขึ้นมาหน่อยหนึ่งโอ้มันมีโทษอย่างนี้เนาะ ความโลภมีโทษอย่างนี้ แต่ว่าถ้ามันปิดบัง แล้วมันก็มืดนะ มองไม่เห็นธรรม ตามความเป็นจริง คือมองไม่เห็นโทษมันนะเรียกว่ามองไม่เห็นธรรมไม่เห็นโทษของความโลภเนี่ย จึงเรียกว่าเมื่อ โลภมัน เกิดขึ้นเต็มหัวใจมันก็ปิดตาปัญญาทำให้มองไม่เห็นธรรมะ ความโกรธก็ยิ่งร้าย จะว่า ร้ายพอๆกันนะเนาะโลภเหมือนกับไม่มี โทษมากแต่มันก็โทษมากเหมือนกันนะโลภมากๆนี่ก็พอๆกันเหมือนกัน แต่ว่าอาการของมันอาจจะแตกต่างกัน ความโลภเหมือนไม่รุนแรง แต่ว่าความโลภมันก็ เพิ่มความโกรธได้เหมือนกัน แต่มันโลภมากๆมันก็เพิ่มข้อที่สองความโกรธขึ้นมาได้เนี่ย แต่ว่า ถ้าโกรธขึ้นมาก็ปิดทางแห่งธรรมอยู่เหมือนกันเนี่ย เมื่อโกรธเข้ามาแล้วก็มองไม่เห็นธรรมเหมือนกัน มองไม่เห็น แม้จะเขียนตัวใหญ่ๆไว้มันก็มองไม่เห็น หูได้ยินมันก็ หนวกไปเลยอะ ถ้าโกรธขึ้นมาเนี่ย แต่ถึงว่า ถ้าโกรธขึ้นมาแล้วก็ไม่เห็นธรรม แต่ถ้าลดละความโกรธได้ธรรมก็ปรากฏขึ้นนะ ตอนเห็นโทษของความโกรธโอ้แสงสว่างแห่งธรรมก็โอ้มันมีโทษนะ ทำร้ายทั้งแก่ตนเองและผู้อื่นด้วยนะ จะทำร้ายโลกได้ด้วยนี่ เพราะโกรธนี่มัน เหมือนไฟจริงๆมันเป็นสภาพร้อนนะ ที่ว่าไฟเสมอด้วย โทสะมันไม่มี ไฟข้างนอกก็ อันตรายไหม้เผาผลาญมันก็ ยังน้อยกว่าไฟคือความโกรธเนี่ย มันแหลกลานไปหมด เผาตนเองเผาผู้อื่นเผาทั้งโลก ให้เป็นจุนวิจุนได้ นะ มันร้ายขนาดไหนท่านบอกว่า ความโกรธนี่ ถ้ามันเกิดขึ้นแล้วนะ มองไม่เห็นแม้บิดามารดา เราจึงมักจะได้ยินข่าวว่าฆ่าพ่อฆ่าแม่ แต่ก่อนมันไม่เคยได้ยินนะ แต่เดี๋ยวนี้มันบ่อยแล้ว ก็เพราะความโกรธนี่แหละ ความโกรธมันก็ทำให้ โมหะมืดบอด มองไม่เห็น คุณค่า คนมีคุณก็มองไม่เห็น มันมืด มันก็เลยทำได้ทุกอย่างนะ ท่านถึงบอกว่า ถ้าฆ่าความโกรธได้นั้น นอนตาหลับเป็นสุข แต่ความโกรธเนี่ยมันก็ทำให้ ผิวพรรณไม่งามนะ อันนี้ก็คงเห็นชัดเนาะ เวลาโกรธขึ้นมาแล้วดูไม่ได้เลย เป็นยักษ์เป็นมารขึ้นมาเลย ทั้งกิริยาอาการคำพูดเนี่ย แต่ถึงบอกว่าความโกรธเมื่อเกิดขึ้นแล้วก็ทำให้ ผิวพรรณทรามเนี่ย ผิวพรรณไม่งามเลย ฉะนั้นถ้าฆ่าความโกรธได้เนี่ยนั่นแหละเป็นสุขนะ นอนตาหลับท่านว่างั้นนะ นี่ว่าด้วยกิเลสนะกิเลส 3 กองนี่ว่าโลภโกรธหลง ซึ่งมันก็เป็น เรื่องที่ พูดกันย้ำกันอยู่บ่อยๆ แล้วมาพูดถึง3อย่างนี้แล้ว พระพุทธเจ้าแสดงธรรมมากที่สุดคืออะไรเนี่ย ศีลสมาธิปัญญา เป็นทาง ขจัดความโลภโกรธหลง นะ ก่อนที่พระองค์จะนิพพานเนี่ย เสด็จไปกุสินาราเนี่ยเทศเรื่องนี้เยอะมากเลยเนี่ยบั้นปลาย พระชนมาชีพของพระองค์ เทศเรื่องศีลเรื่องสมาธิเรื่องปัญญาว่างั้น ทำไมถึงเทศเรื่องนี้เยอะเพราะรวมธรรมะทั้งหมดมันอยู่ตรงนี้เนี่ย ลงตีตรงหนทางเนี่ยศีลสมาธิปัญญาก็เราก็รู้จักกันแล้วว่ามันเป็นทาง ก็คือมรรคนั่นเองแหละ มรรคมีองค์8เนี่ย แต่พูดให้น้อยๆมาเรียกว่าศีลสมาธิปัญญา เทศเรื่องนี้เพราะถ้า ปฏิบัติตรงนี้ได้มันก็ บรรลุผลตรงนี้แหละ ถ้านอกเหนือจากนี้แล้วมันก็ไม่มีอะไรที่จะปฏิบัติเนี่ย การปฏิบัติรวมคำว่าปฏิบัติเนี่ยมัน หมายถึงปฏิบัติทางกายทางวาจาทางใจเนี่ย กายวาจาใจก็เป็นเรื่องศีลสมาธิปัญญาเนี่ยเห็นไหมมัน เป็นเรื่อง อยู่กับตัวเรานี่แหละ นะ ท่านจึงสอนเรื่องนี้มากนะสอนเรื่องนี้มากเนี่ย เพราะแค่เรื่องนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยแล้วทำยากนะ ใช้ภาษาชาวบ้านว่าทำยาก ยากเพราะว่ามันขัดกับ จิตใจที่มันชอบไหล ไปสู่กิเลสนี่แหละ จะดึงมันออกจากกิเลสมันยาก เพราะมันชอบ ดึงออกมาก็เดือดร้อน เด็กไม่รู้จักไฟดึงออกมาจากไฟมันก็จะคลานเข้าไปหาไฟอะไรทำนองนี้ ถ้ารู้จักมันเสียแล้วเนี่ยมันก็ แสงสว่างแห่งธรรมก็ปรากฏขึ้น ถ้าความโลภมันออกจากจิตใจแล้วธรรมะก็ปรากฏขึ้นมันตรงกันข้ามกับถ้าความโลภ หรือความโกรธความหลงเข้ามาสู่จิตใจเนี่ย ธรรมะก็ไม่สามารถเกิดขึ้นได้ มันที่เหมือนกับ ที่ท่านบอกว่าเหมือน ราหูอมจันทร์นะ ทั้งจิตใจมันก็มีแสงสว่างนี่นะ แต่เมื่อ มันถูก อะไรมาปิดบังกิเลสมาปิดบังเนี่ย เวลาเหมือนราหูอมจันทร์ มันไม่มีรัศมีมันบังปิดหมดเลยเนี่ยแต่ว่าถ้ามันเกิดขึ้นแล้วมันไม่เห็นธรรมเนี่ย ความโลภเกิดขึ้นมามันก็เหมือนอะไรมาปิดบังมองไม่เห็นธรรมเนี่ย ความโกรธเกิดขึ้นมาก็มองไม่เห็นธรรม ยิ่งความหลงยิ่งแล้วเลย มันหลงไปแล้ว ท่านถึงว่าฆ่าความโกรธหรือความหลงเสียได้นะนั่นแหละ อยู่เย็นเป็นสุข ถ้าอยากอยู่เย็นเป็นสุข ก็ปฏิบัติตรงนี้แหละ ให้มันดีกายวาจาและใจ ก็ชื่อว่าเราปฏิบัติตรงต่อศีลสมาธิปัญญาเนี่ย แล้วก็ถ้าเดินทางก็เรียกว่าเดินทาง ถูกทาง ถูกตาม มรรคตามที่พระองค์ทรงแนะนำพร่ำสอน ว่าทางแห่งความสุขก็คือทางตรงนี้แหละนะ ทางศีลสมาธิปัญญาการมาปฏิบัติกายวาจาใจนี่แหละ แต่บอกว่ามัน อยู่กับเราตลอดเวลานะข้อปฏิบัตินะ ถ้าจับข้อปฏิบัติได้เนี่ย มันก็เป็นการ ได้ปฏิบัติอยู่ทุกสถานที่เพียงแต่ว่ามีสติระลึกได้นะ ไอ้ตัวสตินี่ก็เป็นสำคัญนะตัวสำคัญนะถ้าขาดสติมันก็ ศีลสมาธิปัญญาก็หายไปเหมือนกันนะแต่ถ้ามีสติก็เรียกร้องมาได้นะขาดสติก็ มันตรงกันข้ามเลย ขาดสติปุ๊บเปิดโอกาสให้กิเลสเข้ามา อกุศลมูลนะมูล รากของกิเลสมันเกิดขึ้นมาโลภโกรธหลงมันเกิดขึ้นมาทันทีนะ แต่ถ้ามีสติปุ๊บมันก็ เหมือนกับ เมฆหมอกมันคลี่คลายออกไปแสงสว่างก็ปรากฏขึ้นมาเนี่ย เนี่ยโดยธรรมชาติแล้วตัวจิตใจนั้นมันมีแสงสว่างอยู่ในตัวนะ แทบทุกคนนะ เพียงแต่ว่ามันมีอะไรมาปิดบังเนี่ยกิเลสมาปิดบังเนี่ย ปิดมากปิดน้อยด้วยนะ ถ้าคนปิดมากนี่ ทั้งชาติก็หาไม่เจอมันทั้งที่มีแสงอยู่นะแต่มันหนาเหลือเกินว่างั้นนะ มีคำภาษาไทยเราคำหนึ่งมันอาจจะหนักๆหน่อยแต่ว่ามันก็ ฟังแล้วก็ดีอะ กิเลสหนากิเลสหนาปัญญาหยาบเหมือนกันกิเลสหนาปัญญาหยาบมันเข้าคู่กันเลยนะ คือมันไม่มีแสงสว่างแห่งปัญญาเนี่ยเพราะมันหนามากนะ มัน ขุดคุยเข้าไปเท่าไหร่มันก็ไม่เจอนะมันหนาเนี่ย ต้องใช้เวลาเยอะเยอะมากนะ มันสู้คนกิเลสบางไม่ได้นะกิเลสบางมันก็ยังชั่วหน่อย ขัดนิดเดียวก็ใสแล้วเนาะ เหมือนสนิมเหล็กเนี่ย โอ้ถ้ามันหนาแล้วมันเกาหัวเลยนะหันซ้ายหันขวา มันท้อเนี่ยมันท้อใจ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าคิดนะถ้าปล่อยให้มัน เกิดกังนานนี่ มันท้อได้เหมือนกันนะ เหมือนเราทิ้งภาชนะไว้นี่บางทีทองเหลืองทองแดงนี่ ทิ้งไว้จนสนิมเกอะกังเวลามาขัดโอ้โหมันใช้เวลามากเหลือเกิน แต่ก่อนอยู่หนองประพงนะขัดพระพุทธรูปนะเขาขัดทุกวันพระนะ ใส7 วันมันก็ไม่เศร้าหมองเท่าไหร่นะ แล้วขัดง่ายด้วย ถ้าปล่อยแต่ปีหนึ่งหรือบางทีว่ามีงานครั้งหนึ่งมาขัดนี่โอ้โหมันใช้เวลาเยอะ เอาอะไรใส่ก็ไม่ออกนะ ขัดแล้วขัดอีกเนี่ยนี่เขาเรียกว่ามันหนาเนี่ย เรียกว่าเทียบกับกิเลสหนามันหนานะ ถ้ามันบางมันก็ง่ายนะ เอาอะไรมาลูบๆเช็ดๆมันก็ใสขึ้นมาแล้วเนี่ย แต่มันก็สู้การขัดบ่อยๆไม่ได้แล้ว ปฏิบัติบ่อยๆนี่ก็ตรงกับ ที่พระองค์ทรงตรัสว่าทำให้มากเจริญให้มาก ก็คือขัดบ่อยๆนั่นเองนะพูดภาษาเรา เพราะมันกิเลสมันคอยจะมาเกาะอยู่ตลอดเวลาเนี่ย เพราะเราไม่มีเกราะป้องกัน ถ้ามีเกราะมันก็ดีหน่อยเนี่ยเหมือนเราขัดแล้วนะ เอาไว้ในกล่องอย่างดีไม่ให้ฝุ่นเข้าไปฮะ อย่างนั้นก็เรียกว่ามัน โอกาสฝุ่นที่เข้าไปเกาะกังมันน้อยเขาเรียกว่าปฏิบัติดีแล้วรักษาความดีนั่นเองฮะ ถ้าปฏิบัติแล้วไม่รักษามันก็ ฝุ่นละอองมันเยอะหน่อยก็คืออาสวะกิเลสมันเยอะเลยเผลอแป๊บเดียวมันจับเลย อะไรก็ตามเหมือนเราขัดล้างแล้ววางไว้ตรงฝุ่นเยอะๆเนี่ย โอ้ยไม่เท่าไหร่ชั่วโมงเดียวก็เอาอีกแล้ว ก็เป็นภาระนะ แต่อันนี้ก็ตรงกับว่า ดีแล้วทำดีแล้วก็ต้องรักษาความดีหาวิธีรักษาเนี่ย เป็นอาหารการกินก็ต้องใส่ภาชนะปิดฝาอย่างดีเนี่ยของใช้อะไรก็ ใส่กล่องใส่อะไรที่กันฝุ่นได้อย่างดี เปิดมาใช้ก็ไม่เป็นภาระเลยเนี่ย <laughs> เอามาใช้ไม่เป็นภาระ ถ้าอย่างนั้นก็เป็นภาระเนี่ย นี่ก็คือธรรมะแบบง่ายๆแบบธรรมชาติที่เราอาศัย ดูธรรมชาติแล้วก็โอปนยิโกน้อมเข้ามาเปรียบเทียบกับจิตใจของเราเนี่ย นี่ถ้าเข้าใจตรงนี้ก็ไม่แปลกหรอกที่หลวงปู่ชาท่านเทศง่ายๆเลย โอ้ยธรรมะมีทั่วไปแล้วเดินไปก็เหยียบธรรมะเราฟังบ่อยใช่ไหม นั่งก็นั่งทับธรรมะนอนก็นอนทับธรรมะเนี่ย นั่นก็คือที่ท่านมองเห็นธรรมนะมองทะลุปุโปร่งแล้วนะ ธรรมะคือธรรมชาติที่มันสอนเราบอกเรา อยู่เสมอนะ เห็นอะไรก็โอปนยิโกน้อมเข้ามานะ อย่างน้อยๆถ้ามีหลักของใจนะ มองไปทะลุปุโปร่งถึงความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาไปเลยนะ อันนี้ปฏิบัติศีลสมาธิปัญญานี่เป็นเพียงทางขัดเกลา เท่านั้น ศีลสมาธิปัญญาเนี่ย แต่ถ้ามองถึงตัว ที่นำไปสู่ความหลุดความหมดจดจริงๆเนี่ยมองไปถึงอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ย มันเป็นไปเพื่อละเพื่อถอนเลย แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆด้วย มองดูอะไรมันก็ อยู่ภายใต้ของพระไตรลักษณ์ทั้งหมดเลย เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเปลี่ยนแปลง แล้วการดำรงอยู่ก็อยู่กับความเปลี่ยนแปลงอย่างเหมือนกัน บางคนก็นึกเข้ามาถึงกายใจของเราเนี่ยจริงๆแล้วมันก็พอดีนะ เราอยู่กับความเปลี่ยนแปลงนี่ก็พอดีถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเราก็อยู่ยากเหมือนกัน เนี่ย ชีวิตอาจจะไม่ดำรงอยู่ด้วยก็ได้นะ นี่มันก็เลยเป็นความพอดีอย่างหนึ่งแหละเรียกว่าอนิจจังความเปลี่ยนแปลงเนี่ย ดูสิเหมือนต้นไม้ใบหญ้าเนี่ย มันผลัดใบหล่น ให้เรากวาดให้เราอะไรอยู่ตลอดเวลาทั้งปีทั้งชาติมันก็อยู่อย่างนี้แหละ แต่ต้นไม้เพราะมันอาศัยการเปลี่ยนแปลงนี่มันก็ให้ร่มเงาเราอยู่ได้ตลอด มีดอกมีผลให้เราได้สัมผัสได้ดมได้ทาน นี่เพราะความเปลี่ยนแปลง อยู่ด้วยความเปลี่ยนแปลง ของมันก็ดำรงชีวิตอยู่ได้ แล้วการดำรงชีวิตของมันก็มีอานิสงส์เผื่อแผ่มาถึงเราด้วย เราก็ได้อยู่ร่มเงา ได้สัมผัสดอกมันได้สัมผัสผลของมันเห็นไหม นั่นก็ล้วนแต่ความเปลี่ยนแปลงทั้งนั้นแหละ ถ้าเข้าสู่ความเป็นธรรมชาติเห็นธรรมชาติจริงๆมันก็เลยไม่ต้องไปขัดต่อธรรมชาติ เป็นความพอดีของธรรมชาติเนี่ย แล้วถ้าเข้าใจแล้วมันก็ไม่เป็นกิเลสตรงนั้นด้วยนะถ้าไม่เข้าใจเลยเป็นกิเลส <laughs> เป็นกิเลสเพราะความเปลี่ยนแปลงนี่ทำไมมันเป็นอย่างนี้ทำไมมันเป็นอย่างนั้นเอ้าธรรมชาติมันเป็นอย่างนั้นเนี่ย จึงเรียกว่าเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยถ้าไม่เห็นตรงนี้แล้วก็โอ้ยทุกข์ตลอดเนี่ย ทุกข์จริงๆแหละ ถ้าไม่เห็นอนิจจังนี่ทุกข์มากเลย เพราะไม่อยากให้มันเป็นอย่างโน้นอย่างนี้อยากให้มันเป็นเหมือนเราคิดแต่มันเป็นไปไม่ได้มันก็เลยทุกข์ แต่ถ้ายอมมันจะ ยอมนี่มันก็ดีอย่างนึง <laughs> ยอมแพ้เป็นพระแต่น้อยอย่าเอาชนะมันเลย <laughs> มันจบไม่เป็นเลยนะ มันจะคาใจเรากับใจเรามันไม่จบเนี่ย เพราะมันคิดไม่ถูกอะคิดผิดมันก็ผิดตลอดปีตลอดชาติมันจะจบที่ไหนอะ ถ้าคิดถูกแล้วมันก็จบได้นะอ๋อลองอ๋อคำเดียวอ๋อ <laughs> มันจบไง เพราะฉะนั้นอ๋อ <laughs> ก็จบเลยอะ ถ้าไม่เข้าใจแล้วโอ้ยจะเอาทำไมมันเป็นปัญหาเนี่ย เรียกว่าปัญหาตลอดมันก็เลยไม่จบ นั่นก็คือการเข้าใจธรรมะหรือเข้าใจธรรมชาติเนี่ย ก็อยู่กับมันเนี่ยธรรมชาติเนี่ยอย่างที่กล่าวเบื้องต้นบางทีก็ร้อนบางทีก็เย็น บางทีก็ฝนอะไรก็สารพัดโลกมันก็เป็นธรรมชาติอยู่อย่างนี้แหละ ถ้าเข้าใจได้ ก็รู้รับรู้มันก็พอ จริงๆมนุษย์เราก็มีปัญญาเนี่ยพอที่จะ บรรเทาสิ่งนี้ได้อยู่หรอก ถ้ามันร้อนทางร่างกายก็มีสิ่งแก้เนี่ย เมื่อวานนี้จะพูดถึงว่าบ้านเรานี่มันสมบูรณ์ดีนะ อ้าวเรามีทุกอย่างนะ มีน้ำมี ต้นไม้ภูเขามีทรัพยากรธรรมชาติสมบูรณ์แบบทุกอย่างอะไรไม่มีอาตมาจึงมองไม่ก็เห็นมันมีถ้าโดยธรรมชาติที่เพื่อการดำรงชีวิตมันสมบูรณ์มากเลย ถ้าไปดูบางที่บางแห่งมีแต่ทะเลทราย มีต้นไม้ก็แห้งเลยนะไม่มีใบเขียวๆให้สัมผัสเลย ยิ่งหนักเข้าไปพวกที่อยู่ ไม่เคยเจอเขียวๆเลย อยู่แต่ขาวๆเลย <laughs> เย็นนะ มันเย็นจริงแต่มันเย็นทรมานนะ เห็นไหมประเทศอะไรก็เพราะมันไม่มีเขียวก็เลยตั้งความเขียวเป็นชื่อประเทศกรีนแลนด์ใช่ไหม กรีนแลนด์มันขาวไง มันไม่มีเขียวเลยแล้ว ก็ เรียกว่าตั้งชื่อให้มันชื่นใจหน่อยให้มันเขียวๆหน่อย <laughs> ให้มัน green ให้มัน เรียกว่าเขียวๆหน่อยแต่แท้ที่จริงแล้วไม่มีเขียวเลยขาวทั้งหมดเลย เนี่ยเห็นไหม ฉะนั้นบ้านเรามันมีครบ ทุกอย่างเลย นี่น้ำก็ไม่ได้ขาดแคลนขนาดนั้น นะเนี่ย ไปบางที่โอ้ยน้ำนี่ขาดแคลนมากเลย เราก็เห็นตั้งแต่สมัย โน้นย้อนไป 40-50 ปีแล้ว มันมีอยู่แต่มันก็กันดารหน่อยหนึ่งอยู่นะ เวลาหน้าแล้งโอ้โหไปตักน้ำกันไกลมากบางที่บางแห่งไปเป็นกิโล2กิโล3กิโลเลย วันทั้งวันก็เป็นภาระกับเรื่องต้องหาน้ำมาไว้นะ ถ้าจะใช้เวลา อันนั้นหน่อยก็ไปแต่เช้ามืดตี 3ตี 4ไปแล้ว กว่าจะกลับมาถึงมันก็ ให้มันเช้าหน่อยเพราะจะได้ทำอย่างอื่นได้ถ้าออกสายก็หมดเวลาไปเลยนะ ใช้น้ำก็ใช้อย่างประหยัดด้วย เดี๋ยวนี้มันสมบูรณ์นะ <laughs> สมบูรณ์ นะความสมบูรณ์อันนี้มันมาจากธรรมชาติอยู่เหมือนกันนะ ถ้าธรรมชาติมันดี มันก็ดีถ้าที่ไหนธรรมชาติไม่ พอดีไม่สมบูรณ์มันก็ขาดแคลนในบางสิ่งบางอย่าง แต่ถึงอย่างไรนะบ้านเราก็ ไม่ได้ขาดแคลนถึงขนาดนั้นหรอกนะ อย่างอุดมสมบูรณ์ ช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้อยู่ ถึงบอกว่าถ้าภายใน บ้านเราจริงๆประเทศของเราจริงๆมันเลี้ยงกันได้ไม่เหลือเฟือเลยกินไม่หมดหรอกนะ ทำข้าวทำอะไรต้นไม้เห็นไหมเนี่ย แค่อยู่ในวัดมันไม่รู้อะไรมันออกลูกออกดอกทั้งปีทั้งชาติ สัตว์มันก็ไม่อดเหมือนกันนะ เหมือนจะหมดไปต้นนั้นก็ออกลูกมา ลูกนี้หมดไปต้นนั้นก็ออกมาเนี่ยมันก็เลยอยู่ได้เห็นไหมเนี่ยเสียงนกหนูปูปีกเนี่ยมันอยู่ได้เพราะมันสมบูรณ์ได้ ถ้าไม่สมบูรณ์มันหนีหมดแล้ว หนีหมดแล้วเห็นไหมถ้ามันหนาวเกินมันก็หนีมาร้อนเห็นไหม ร้อนเกินก็หนีไปหาเย็นมันแต่ของเรามันโอ้โหมันสมบูรณ์เลยสมบูรณ์ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ถึงว่าโชคดี โชคดีของเรา มันหายาก จริงๆพระพุทธเจ้าเราตรัสเนี่ย ประเทศอันสมควรเหมาะสม มันก็คือมันสมบูรณ์เนี่ยสมบูรณ์อย่างนี้แหละเนี่ย ถ้าขยัน ใช้สติปัญญาเนี่ยก็พอหาเลี้ยงชีพได้อยู่ได้ จะรูปแบบไหนก็ตามเนี่ย เนี่ยว่าถ้าอยู่ป่าอยู่เขาจะอยู่ดำเนินกับชีวิตธรรมชาติก็ยิ่งง่ายเลยนะ อยู่ได้นะ เห็นไหม มีลุงสองคนเขาหลงป่าเป็น10 วันนะ ไม่เห็นผอมไม่เห็นอะไรเลยไม่ได้กินข้าวเลย ถามมาอยู่เนี่ยว่าก็คนชาวบ้านมันก็ง่ายเนาะ ข้าวของกินเยอะเลยอยู่ในป่าก็ไม่ได้กินข้าวก็เอาหยวกกล้วยต้นกล้วยใบไม้มา กินเนี่ย ก็อยู่ได้นะ เขาบอกว่าข้าวมีพกข้าวไปไหมไม่มีไฟ ข้าวก็ไม่ได้กิน ก็เลยกินผักกิน ผลไม้ในป่าที่มันมีที่มันกินได้หัวโน่นหัวนี่เผือกมันที่มันกินได้ กินสดนะ ก็ประทังชีวิตได้ในเรียกว่าการดำรงชีวิตที่กลมกลืนกับธรรมชาติเขาเรียกว่ารู้เรื่องธรรมชาติมันก็เอาชีวิตรอดได้ นี่ถ้าไม่รู้ธรรมะหรือธรรมชาตินี่ลำบากเหมือนกัน นี่ฉะนั้นนี่มันก็เกี่ยวข้องกับธรรมะภายใน ถ้ารู้ธรรมะแล้วก็เอาตัวรอดได้เหมือนกัน รอดจากกิเลส ถ้าไม่รู้แล้วมันก็กิเลสท่วมทับจิตใจเนี่ยอยู่ลำบากนะ นี่ก็เรียกว่า รวมแล้วก็ธรรมะหรือธรรมชาตินี้ถ้าเราเข้าถึงเข้าใจจริงๆแล้วก็เบาใจสบายใจนะ โดยเฉพาะเข้าถึงรู้เรื่องของ อนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ย มันสบายนะถ้าไม่รู้เรื่องอย่างนี้แล้วก็โอ้ยต้องแบกโลกจริงๆเอาทุกอย่างให้มันเหมือนที่เราคิดทุกอย่างมันก็ไม่ได้หรอก เอาเท่าที่มันได้ไม่ได้ก็วางไว้ก่อนอันใดได้อันใดยกได้ก็ยกอันใดยกไม่ได้ก็อย่าไปยกมันเลย มันเมื่อยมันหนัก ถ้าอยากจะยกก็ยกเบาๆหน่อยนะแล้วก็ฉลาดหน่อยว่างั้นแต่ อะไรที่มันหนักก็ เอาไม่ไหวก็คนก็เอาได้ก็เอาไปซะเราเอาไม่ไหว อย่างนี้มันก็ยังเบาหน่อยนะเอาเท่าที่เราเอาได้เบาสบายกว่าเนี่ยนั่นคือความพอดีธรรมะนี่มาปรับสมดุลให้เรารู้จักความพอดีตามกำลังของเรานะ กำลังของเรามีขนาดไหนก็เอาขนาดนั้นนะ อย่าให้มันเกินนั้นถ้าเกินนั้นเป็นทุกข์เลย ความคิดก็มีลิมิตมีจำกัดเหมือนกันเนี่ยอย่าให้มันเกิน ถ้าเกินมันผิดปกติเลยครับความคิดนี่จะบ้าเลย แต่ มันเกิน มันถึงทางตันแล้วก็หยุดแต่ไปไม่ไหวก็ถอยดีกว่า อย่าดันเลย ดันแล้วมันเครียดนะเอาพอเหมาะพอดีพอนะเพราะธรรมะคือความพอดีไงถ้าพอดีอยู่ตรงไหนก็นั่นแหละคือความสบายอยู่ตรงนั้นนะ ก็เป็นอันว่า ธรรมะ ธรรมชาตินะที่เราสามารถที่จะค้นหาได้ด้วยตัวเราเอง เอาธรรมหลวงพ่อชาแล้วเราอยู่กับธรรมะนะ เพียงแต่ว่าเราจะแยกแยะธรรมะได้มากน้อยแค่ไหน เรานั่งอยู่ยืนอยู่เดินนอนอยู่กับธรรมะทั้งนั้นแหละ ถ้าคิดถูกคิดเป็นก็ธรรมะก็ปรากฏขึ้นในใจเสมอเนี่ย แต่คิดไม่ได้คิดไม่เป็นกิเลสก็ครอบงำ ทั้งยืนเดินนั่งนอน กิเลสก็พอกพูน ถ้ามีธรรมะยืนเดินนั่งนอนก็ เบาสบาย ก็ฝากเป็น ข้อคิดธรรมะ ต่อจากนี้ไป ก็จะได้อุทิศส่วนบุญกุศล ตามที่ญาติโยมได้